Yeah, you're making me a boy with love. Oh my my my, oh my my my. You got me high so fast.
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพ้อกับสาวหนองบัวอีกแล้ว อ่ามื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ด อ่าพล่ากุ้งพล่ากุ้งสไตล์สาวหนองบัวลำภูสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งอ่ามีส่วนผสมอิหยังกันเลย พล่ากุ้งสไตล์สาวหนองบัวเนาะค่ะ มีหยังแหน่กุ้งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอาล้างแล้วก็ใส่ออกขี้ออก หัวหอม ใบบักกูดหั่น สะระแหน่ ผักแพรว อ่า แล้วก็ผักหอมเปรย์หอมเปรย์ภาษากลางก็สิเป็น อิหยังล่ะฮึผักชีฝรั่งเนาะ แล้วก็ข้าวคั่ว พริกป่น อ่า ผงชูรสเนาะค่ะ น้ำบักนาวสาวหนองบัวบ่มีอ่า บ่มีบักนาวสดเนาะบ่ได้ซื้อมาไว้ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า สูตรสาวหนองบัวสิใส่ปลาร้าเนาะค่ะ เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะว่า อ่าพล่ากุ้ง อ่า เป็นจั่งใด อ่า ที่จริงต้องใส่ต้นหอมนำ สาวหนองบัวบ่มีต้นหอมกำลังปลูกอยู่กำลังต้นน้อยน้อยเนาะ ลืมซื้อมาไว้ ซื้อมาไว้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะ เออ มา ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่เครื่องปรุง ข้าวคั่ว พริกป่น ใส่ตามใจเนาะจ้ะ อ่า มักเผ็ดก็ใส่หลาย ผงนัว ผงชูรสเนาะ น้ำมะนาว ช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่ง สาวมักสาวหนองบัวมักกินส้ม แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา ช้อนหนึ่ง เป็นคนบ่มักเค็ม แล้วก็ ปลาร้า ปลาร้าใส่ ช้อนหนึ่งเพราะว่าอันนี้เข้มข้นเนาะค่ะ คน คนให้เข้ากันเนาะค่ะ โอ้สีแหมเผ็ด ช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ พอได้แล้วทีละชิม อืม พอดีแล้วค่ะ มันก็ใส่ผักเลย หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งเนาะ ผักแพรว ใส่ลงไป ใส่ผักหลายก็แซ่บหลายเนาะ ต้นหอม สิ่งสำคัญเราต้องมีบักกูด ใบบักกูดเนาะค่ะ เฮ็ดให้อ่า มันหอม สูตรของสาวหนองบัวเนาะ อืม แล้วก็สะระแหน่ ใส่ครึ่งหนึ่งพอ นี่ กินกลับเอา คนจ้ะ แซ่บ วิธีนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ ตะกี้สาวหนองบัวสิตำเนาะ ตำเฮ็ดให้มันมุนๆ อันนั้นก็แซ่บคือกัน แล้วก็ใส่บักขาม แต่อันนี้สูตรใหม่ สาวหนองบัวเฮ็ดเป็นผ้า อืม มันจะออกเนื้อกุ้งจะออกหวานๆเนาะ ได้รส สำหรับผู้ใดบ่กินดิบเนาะจ้ะ ก็เอาไปคั่วได้เนาะ ก่อน ก่อนสิคั่วก็ อย่าเพิ่งใส่ผัก เราปรุง เราปรุงแล้วเราก็เอาไปคั่ว แล้วค่อยเอาผักใส่ อืม อันนี้คือสูตรสาวหนองบัวเด้อจ้ะ สูตร ไผสูตรมันเนาะ อืม แล้วแล้ว ที่มีแค่นั้น ตึ้งตึ้ง อืม แซ่บ